ที่บริเวณหน้าป้ายอุทยานสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัย ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด เครือข่ายเกษตรปลอดภัย ภายใต้ชื่องาน มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยชาวปากน้ำโพ เพื่อเป็นการส่งเสริมเครือข่ายเกษตรปลอดภัย สู่ช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัย และเครือข่ายเกษตรปลอดภัย มีศักยภาพในการเชื่อมโยงช่องทางการตลาด มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย เช่น ข้าวสารปลอดสารพิษ แตงกวา ผักปลอดสารพิษ ฝรั่ง ไอศกรีมน้ำตาลสด น้ำพริกหลากชนิด ซึ่งมาจากชุมชนต่างๆ ในทุกอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์